มาต่อกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็ได้จัดอบรมอาสายุวกาชาดให้ความรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจสามารถนำไปใช้ต่อตนเองและผู้อื่นได้อย่างถูกต้องค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ค่ะนางพันวดีรอดงามรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดการอบรมอาสายุวกาชาดหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพื่อให้อาสายุวกาชาดนะคะมีความรู้ความเข้าใจหลักของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้อย่างถูกต้องค่ะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองครอบครัวแล้วก็ต่อสังคมโดยมีอาสายุวกาชาดนะคะโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์เนี่ยเข้าร่วมอบรมจำนวน100คนค่ะแล้วก็มีวิทยากรจากสำนักงานยุวกาชาดสภากาชาดไทยค่ะที่มีความรู้ความชำนาญแล้วก็ประสบการณ์เป็นอย่างดีค่ะ
นางวัชรีมงคลสวัสดิ์ผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้บอกว่าการอบรมหลักสูตรปฐมพยาบาลเบื้องต้นครั้งนี้ใช้เวลา1วันค่ะโดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้อาสายุวกาชาดมีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของกาชาดและก็หลักการกาชาดเข้าใจในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้อย่างเหมาะสมและก็ถูกต้องเพื่อที่จะทำประโยชน์ช่วยเหลือสังคมต่อไปค่ะ
ถือว่าเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆและเยาวชนดีนะคะก็เป็นการ สอนให้เขาเนี่ยรู้จักการรักษาพยาบาลเบื้องต้นอาจจะได้ช่วยผู้อื่น
ใช่ ค่ะ เผื่อไปเจอผู้อื่นตามสาธารณะต่างๆก็จะได้สามารถช่วยปฐมพยาบาลได้ในเบื้องต้น
ค่ะ